กดติดตามให้เจ้านายด้วยนะครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านชื่อว่าร้าน Simple นะคะ อยู่ติดๆกับสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กเลยนะ นี่เราเข้าไปดูกัน มีอาหารนะโซนนี้เขาบอกว่าเป็นโซนร้านอาหารนะคะ ก็จะเป็นพวกเมนูอาหารหลายอย่างเลยนะ อันนี้อุ้ยน่ารักจังเลย ไม่มีต้นองุ่นด้วย
เนี่ยข้างหลังมีอีกเต็มเลย
ต้นองุ่นน่ะ เราเข้าไปสั่งอาหารกันก่อนเนาะไปเข้าไปสั่งเครื่องดื่มกันก่อนนะ เข้ามา สั่งเครื่องดื่มได้เข้ามาค่ะ ว้าวร้านน่ารักมากเลย อันนี้เป็นโซนด้านนอกนะคะเดี๋ยวเราไปเดินชมกันนะพี่แบงค์ขึ้นโดรนไปแล้ว ร้านเขาน่ารักมากเลย ไปเดินดูข้างหลังกันนะคะ เจ้านายไปดูข้างในกันเถอะลูก เจ้านายมาทางนี้แล้วทางนี้ค่ะ เจ้านายมานี่แล้วแม่ไปแล้วนะ โอ้ร้านน่ารักอันนี้ด้านหลังเขาจะเป็นครัวนะคะ จะเป็นครัวด้านหลังนะ โอ้น่ารักอ่ะ อีกโซนหนึ่งนะคะโซนนี้จะมี เป็นเบเกอรี่นะคะ ชื่อว่าบอใบไม้นะคะ ร้านเขาก็จะเป็นแนวแบบกระจกกระจกน่ารักน่ารักมากเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นพวกเบเกอรี่มีเป็นขนมเค้กนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะ บริเวณร้านเขานะคะก็จะมีแบบผักปลูกด้วยนะแล้วก็แบบธรรมชาติมากเลยนี่ โหดีมากเลยอ่ะ แฟนขึ้นโดรนแล้วนะคะ ตากล้องของเราเป็นเมนูที่เราสั่งมานะ
นะคะ
ก็จะมีสลัดโรล แล้วก็มีสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ ก็มีน้ำโกโก้นะ แบบว่าทานแล้วนั่งชมวิวเพลินๆดีนะ ดูสิคะร้านเขา ชิลมากเลย น้องนาย น้องนายกินอะไรคะลูก กินสลัดโรลเหรอลูก นายครับ กำลังเพลินเลยนะคะ ดูบรรยากาศร้านนะว่าชิลขนาดไหนนะ แนะนำมาเลยนะคะ ใครมาพัทยานะ มาเล่นสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์ก แล้วก็แวะทาน กาแฟหรือว่าขนม ติดการ์ตูนเน็ตเวิร์กเลยนะคะ นี่ ใช่ เหนื่อย ค่ะ กินก่อน เดี๋ยวเจ้านายขอตัวกินก่อนนะคะ อันนี้เป็นโซนด้านนอกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มองเข้าไปก็จะเห็นร้านด้านใน นี่น่ารักอะป๊า น่ารักมากเลย นี่เป็นชั้นบนนะคะ ไปดูข้างบนกันไหม
แล้วก็มาที่ดู
ข้างบนนะ
ราวไฟ แอล อี ดี นะ